สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับจะมีให้ชมวันละสองรอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้าหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิเช้าก็ เก้าโมงครึ่งนะครับอันนี้คือรอบบ่ายนะครับออกประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับอ่าหุ้นนิเคอิบ่ายเด่นหนึ่งกับสองนะครับเน้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ อ่าหนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ สองสามสามสองสองสี่สี่สอง สองห้าห้าสอง สองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ส่วนเน้นที่รูดกับวิ่งก็เน้นที่หนึ่งนะครับอืมประมาณนี้นะครับเก็บไปนะครับ อ่า ทันอยู่นะครับตามนี้นะอ่านี่เคบ่ายนะครับออกบ่ายโมงตรงผมบ่ายโมงครึ่งนะของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ